ค่ะใบงานที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เรื่องแรกเลยทำความเข้าใจกันก่อนเลยของเรื่องอสมการนะคะ มาดูสัญลักษณ์นะคะ แทนความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันดังนี้นะคะ เท่ากับใช้สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ครูเขียนให้ดีก่อน เท่ากับเขียนให้ชัดๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะสองขีด มากกว่าจะอ้าปากเข้าหานะคะ มากกว่าหรือเท่ากับก็มีเครื่องหมายขีดแบบนี้ด้วยนะคะ มีมีเหมือนมีขีดหนึ่งขีดข้างล่างก็คือแทนมากกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่า อันนี้ในโจทย์ปัญหาจะเจอไม่น้อยกว่าก็คือห้ามน้อยกว่า ไม่เอาที่น้อยกว่า ไม่เอาที่น้อยกว่าก็ต้องเป็นมากกว่านะคะ ไม่น้อยกว่า ห้ามน้อย แสดงว่ามากกว่าได้ แล้วก็พอดีได้นะคะ ถ้าไม่น้อยกว่านะ ต่อไปอย่างน้อย อย่างน้อยที่สุดสองอ่าอย่างน้อยที่สุดสองสมมุตินะ อย่างน้อยที่สุดสอง สองพอดีได้ไหม ได้นะคะสองพอดีได้ อย่างน้อยสอง หนึ่งได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าน้อยที่สุดเอาสอง หนึ่งน้อยกว่าสองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดสองอย่างน้อยให้ลูกศรขึ้น ตัวมันเองแล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นสอง สามได้สี่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันคือมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ถ้าอย่างน้อยคือมากกว่าหรือเท่ากับเหมือนกันเนาะอ่ะ ไม่เกิน ไม่เกินคือห้ามเกินสองอ่ะสมมติห้ามเกินสองถ้าไม่เกินคือลูกศรลงไปนะคะอ่ะเช่นไม่เกินสองก็คือสองพอดีได้ หนึ่งได้ห้ามเกินศูนย์ได้นะคะไปถึงศูนย์เนาะอ่ะแล้วก็ลบหนึ่งลบสองแล้วแต่ว่าไปนะคะไม่เกินคือน้อยกว่าอ่ะถ้าน้อยกว่าหันฝั่งนี้นะคะหันตูดแหลมๆหานะ น้อยกว่าคือตูดแหลมอ้าปากไปทางขวามือนะคะแล้วก็ไม่เกินคือพอดีได้ก็เป็นเท่ากับด้วยนะคะต่อไป ไม่เท่ากับใช้สัญลักษณ์ แบบนี้นะคะอืม น้อยกว่าน้อยกว่าใช้สัญลักษณ์แบบนี้ ตูดแหลมนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับใช้แบบนี้นะคะไม่มากกว่าคือห้ามมากกว่าไม่มากกว่าคือห้ามมากกว่าถ้าห้ามมากกว่าก็ต้องเป็นน้อยแล้วก็พอดีได้นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับกับไม่มากกว่านี่คือใช้ได้เหมือนกันอย่างมากอย่างมากคือมากที่สุดเท่านั้นลูกศรลงนะคะตัวมันเองแล้วก็ น้อยกว่าลงไปนะคะอย่างมากคือมากที่สุดเท่านั้นแล้วก็เอาที่น้อยกว่านะคะเช่นอย่างมากสองอย่างมากสองคือสองพอดีได้หนึ่งได้ศูนย์ได้ลบหนึ่งได้นะคะอ่า ก็เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนกันนะคะ ไม่ถึง ไม่ถึงคือ อ่าสมมติว่าไม่ถึงสองถ้าไม่ถึงสองก็คือ น้อยกว่าสองลงมาก็จะเป็นน้อยกว่านะคะอ่าสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคต่อไปมา ตัวอย่างการอ่านและความหมายของสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความสัมพันธ์ของจำนวน สัญลักษณ์นะคะอันนี้ก็จะเป็น x โอ้ยไม่ใช่มากกว่าน้อยกว่ามันตุดแหลมเนาะ x น้อยกว่าสองนะคะ ความหมายก็คือ จำนวนที่น้อยกว่าสอง ถ้า x น้อยกว่าสองก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งจุดเก้า ได้ หนึ่งจุดห้า ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นทศนิยมได้นะ อ่ะ ถ้าเป็นจำนวนก็เป็น หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม อะไรได้หมดนะคะ แต่มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นกูไม่เขียนเนาะ ก็จะเป็น อะไรอ่ะ ศูนย์ ได้ ลบหนึ่ง ได้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ อันนี้คือ y อ้าปากคือมากกว่า มากกว่า สาม สาม พอดีไม่เอา ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง ได้ สามจุดห้า ได้ สามจุดเก้า ได้ สี่ ได้ ห้า ได้ หก ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ m ไม่เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้น m ก็คือห้ามเป็น เก้า ความหมายก็คือเป็นจำนวนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ เก้า เป็น m นะ เป็น จำนวน ใดก็ได้ ที่ ไม่ใช่ เก้า นะคะ ต่อไป k น้อยกว่า ตัวแหลมคือน้อยกว่านะคะ มีขีดอีกข้างล่างอีกขีดหนึ่งก็คือน้อยกว่าหรือ เท่ากับลบสาม เพราะฉะนั้น k ก็จะมีความหมายก็คือ k เท่ากับลบสามพอดี ถ้าน้อยกว่า เอ่อ ติดลบยิ่งน้อยยิ่งมาก ใช่ไหมคะ อ่ะ เส้นจำนวนมา อันนี้ลบสาม น้อยก็คือต้องไปทางนี้เนาะ ก็เป็นลบสี่ ลบห้านะคะ ก็จะเป็นลบสาม ลบสี่ ลบห้า เป็นทศนิยมได้นะ ลบห้าจุดห้า อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ น้อยกว่า ติดลบยิ่งมากยิ่งน้อยเนาะ อ่ะ ต่อไป m อ้าปากคือมากกว่า มากกว่า หรือ เท่ากับสี่นะคะ ก็จะเริ่มที่สี่ก็เป็น m เท่ากับสี่พอดี มากกว่าก็ สี่จุดห้า ได้ สี่จุดสอง สี่จุดสาม อะไรได้หมดนะคะ ห้า หก เจ็ด อะไรไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือ p อ้าปากเข้าหา p p มากกว่าลบสอง แต่ น้อยกว่าเจ็ดนะคะ อืม เวลาอ่านอ่านได้สองแบบ อ่านนี่ครูอ่านตรงกลางก่อน มันอ้าปากเข้าหา p ก็เป็น p มากกว่าลบสอง แล้ว p มันน้อยกว่าเจ็ด เวลาอ่านก็อ่านรวมกันเลยคือ p มากกว่าลบสอง แต่น้อยกว่าเจ็ด หรือลบสองน้อยกว่า p และ p น้อยกว่าเจ็ด อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่า p เนี่ย เริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่เลยลบสองมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็น ลบหนึ่งจุดเก้าเก้า อะไรอย่างนี้เนาะ อ่า ก็จะเป็น p มีค่าอยู่ตรงนี้ อ่ะ p มีค่า ระหว่าง ลบสอง ถึงเจ็ดนะคะเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนอะไรได้หมดแต่มีค่าอยู่ระหว่างนี้ถ้าใช้คำว่าระหว่างคือไม่เอาลบสองกับไม่เอาเจ็ดพอดีนะอืมอย่างอันนี้ก็คือ a มากกว่าสอง แต่ น้อยกว่าสี่นะคะ เพราะฉะนั้น a ของครูมีค่า อ๋อมากกว่าหรือเท่ากับด้วยครูลืมมองหรือเท่ากับนะคะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับด้วย อืมเพราะฉะนั้น a มีค่า ครูไม่ใช้คำว่าระหว่างครูใช้คำว่าตั้งแต่ถ้าตั้งแต่คือรวมรวมตรงสองพอดีด้วยนะคะ ตั้งแต่สองถึงสี่นะคะ ถ้าตั้งแต่คือรวมสองพอดีด้วยแล้วก็รวมสี่พอดีด้วยเนาะอ่ะ ไปข้อสาม จงเขียนประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แทนแต่ละข้อความต่อไปนี้อ่ะ จำนวนหนึ่งมีค่าน้อยกว่าเก้าจำนวนหนึ่งนี่ให้แทนด้วย a ก็จะได้เป็น a ถ้าน้อยกว่าตุดแหลมมาแล้วก็เลขเก้านะคะ สามเท่าของจำนวนหนึ่งมากกว่าหก สามเท่าของจำนวนหนึ่งมากกว่าหก ตรงจำนวนหนึ่งให้ใช้แทนด้วยตัวแปรนะคะ ถ้าจำนวนหนึ่งครูให้แทนด้วย x ก็จะเป็นสามเท่า สามเท่าคือเอา x เอาสามไปคูณก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ มากกว่าอ้าปากเข้าหาเลยมากกว่าสิบห้าใส่สิบห้าลงไปนะคะ ต่อไป จำนวนหนึ่งมีค่าอย่างมากเจ็ด จำนวนหนึ่งมีค่าอย่างมากเจ็ดจำนวนหนึ่งตรงนี้ให้แทนด้วย x มีค่าอย่างมาก แสดงว่ามากที่สุดอะคือ เจ็ด ก็เป็นมากกว่ามา อุ้ย อย่างมากคือมากที่สุดได้เจ็ดนะคะ มากที่สุดคือเจ็ด เกินกว่าเจ็ดไม่ได้นะคะ อย่างมากนี่คือ มากที่สุดคือเจ็ดอย่างมากลูกศรลงนะ เจ็ดพอดีได้เพราะฉะนั้นมีเครื่องหมายเท่ากับแหละอย่างมาก มากที่สุดคือเจ็ดเพราะฉะนั้นตัวที่เราใช้ได้คือมีหก มีห้าแสดงว่ามันน้อยกว่านะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด สิบเก้าไม่น้อยกว่า x สิบเก้าไม่น้อยกว่า x สิบเก้าไม่น้อยกว่า x ก็คือห้ามน้อยกว่านะคะ สิบเก้าไม่น้อยกว่า x คือห้ามน้อยกว่าสิบเก้านะ แสดงว่า x มีอะไรได้บ้าง สิบเก้าไม่น้อยกว่า x แสดงว่า x เอ่อเดี๋ยวนะคะสิบเก้าไม่น้อยกว่า x แสดงว่าสิบเก้า มากกว่า หรือเท่ากับ x ถูกไหมคะไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าคือห้ามน้อยกว่าเพราะฉะนั้นต้องมากกว่าพอดีได้ก็เป็นสิบเก้ามากกว่าหรือเท่ากับ x นะคะ ต่อไปเก้าเท่าของจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งตรงนี้ให้แทน x เก้าเท่าเวลามันเป็นเท่าคือเอามาคูณก็เป็นเก้าคูณกับ x เขียนแบบติดกันแบบนี้คือคูณแล้วนะคะ ไม่เท่ากับสิบแปด x มีค่าอย่างน้อยสิบสี่ x น้อยที่สุดคือสิบสี่ แสดงว่า x เนี่ยต้องสิบสี่แล้วก็ขึ้นไปอย่างน้อยคือลูกศรขึ้นนะคะ อย่างน้อยสิบสี่ สิบสี่พอดีได้ก็คือมากกว่าขึ้นไปนะคะ x มีค่ามากกว่าแปด x มากกว่าแปด สิบเอ็ดไม่มากกว่า x อ่ะสิบเอ็ด ห้ามมากกว่าคือน้อยกว่าพอดีได้นะคะ จำนวนหนึ่ง หักออกสองหักออกสองคือลบสองก็เป็น x ลบสองน้อยกว่าสิบ หกรวมกับจำนวนหนึ่งเท่ากับสิบรวมกับ รวมกับคือบวกจำนวนหนึ่งก็เป็นหกบวก x เท่ากับสิบ นี่นะคะข้อสอง สิบไม่มากกว่า x สิบเนี่ยห้ามมากกว่าเพราะฉะนั้นสิบก็จะต้องน้อยกว่า x ไม่มากกว่า x นะคะไม่มากกว่าก็คือน้อยกว่าพอดีได้ห้ามมากกว่าอย่างเดียวนะ สองเท่าของจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับหก สองเท่าก็คือสองจำนวนหนึ่งให้แทนด้วย x ก็เป็นสองคูณกับ x ไม่เท่ากับหก สี่น้อยกว่า x อ่ะสี่น้อยกว่าแล้ว x จำนวนหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับสามจำนวนหนึ่งแทนด้วย x ก็เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับสาม จำนวนหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง สิบมากกว่าหรือเท่ากับ x สิบมากกว่าอ้าปากเข้าหาสิบหรือเท่ากับ x x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง จำนวนหนึ่งมีค่าอย่างมากแปดอย่างมากแปดมากที่สุดคือแปดแล้วลูกศรลงนะคะแปดพอดีได้ก็เป็น x ลูกศรลงคือน้อยกว่าน้อยกว่าแปดพอดีได้ก็มีเท่าเท่ากับ สิบสอง น้อยกว่าคือตูดแหลม หรือเท่ากับ x ห้า เท่าของจำนวนหนึ่งรวมกับสาม ห้า เท่าของจำนวนหนึ่งรวมกับสามน้อยกว่าสิบแปด อ่า ข้อยี่สิบผ่านนะคะ ต่อไปใบงานที่สอง ใบงานที่สองจะเป็นเรื่องกราฟเนาะ